รวบ2หนุ่มลวงเด็กหนุ่มมาร่วมเพศอัดคลิปโพสต์ขายในกลุ่มไลน์ลับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจตรีสารุต แขวงโสภา ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ สั่งการพันตำรวจเอกพัฒนพงศ์ศรีพินเพราะผู้กำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ นำกำลังจับกุมนายวิทยา สงวนนามสกุล อายุ 25 ปี และนายเสกสรร สงวนนามสกุล อายุ 19 ปีตามหมายจับศาลอาญาที่ 304 และเศษ 305 ส่วน 2566 ตามลำดับลงวันที่ 27 มกราคม 2566 ข้อหาค้ามนุษย์โดยการแสวงหาประโยชน์จากการเผยแพร่วัตถุหรือสื่อลามก พรากผู้เยาว์อายุมากกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร ชักจูงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรโดยจับกุมนายวิทยาได้ที่โรงแรมภายในซอยรัชดาภิเษก 36 เขตจตุจักรกรุงเทพและจับกุมนายเสกสรรได้ที่คอนโดมิเนียมย่านรังสิตคลอง 1 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สืบเนื่องจากได้รับเบาะแสว่าผู้ต้องหาทั้งสองรายมีพฤติกรรมล่อลวงเด็กหนุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปีมาร่วมหลับนอนก่อนแอบถ่ายคลิปขณะร่วมเพศ แล้วนำไปโพสต์ขายในช่องทางกลุ่มไลน์ลับและทางโอลี่แฟนเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงจัดกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนพบว่ามีการกระทำผิดจริงจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับและจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายได้ดังกล่าว สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพได้เปิดกลุ่มไลน์ลับคิดค่าสมัครเข้ากลุ่มคนละ 200 บาทและจากเว็บไซต์โอลี่แฟนส่วนใหญ่จะเลือกเหยื่อเป็นเด็กหนุ่มที่เป็นเน็ตไอดอลมีชื่อเสียงในสื่อสังคมออนไลน์และชักชวนวัยรุ่นชายที่เป็นกลุ่ม LGBTQ ตามทวิตเตอร์หากสนใจและตกลงกันได้ก็จะนัดมามีเพศสัมพันธ์และแอบบันทึกคลิปไว้และยังเสนอค้าประเวณีทางเพศให้กับผู้อื่นอีกด้วยเบื้องต้นจึงคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ2กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ดำเนินคดีต่อไป